จุดจบสายห้าวฟิกาแลงกาลิ่งจากตัวตึงเบอร์หนึ่งภาคีอัศวินเทพสู่กระสอบทรายก็อตวัลเล่ไม่เก่งเหมือนที่ปากพูดเลยนี่หว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับฟิกาแลงกาลิ่งนั้นนะครับนับว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับช่วงปีสองปีนี้เองนะครับแต่นะครับก็นับได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญโคตรๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นพ่อนะครับของพี่แชงของเรานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับทุกคนนั้นก็ต่างให้ความสนใจสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่านะครับมันก็เป็นการเปิดเผยว่ากาลิ่งเป็นเผ่ามังกรฟ้าพี่แชงของเราก็เป็นเผ่ามังกรฟ้านี่ว่าแต่มันจุดที่น่าสนใจมากที่สุดเลยนะครับกาลิ่งนั้นเป็นหัวหน้าภาคีอัศวินเทพและเป็นตัวตึงที่สุดแล้วนะครับของเหล่าภาคีอัศวินเทพทั้งหมดนะครับแล้วก็ล่าสุดพี่แกนั้นก็สามารถกลายเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าได้นะครับแทนที่ผู้เฒ่าแซตเทิร์นจึงทำให้เป็นตัวละครนะครับที่หลายคนนั้นก็เฝ้ารอเลยว่าจะเก่งแค่ไหนน่าจะเทพระดับไหนกันและนะครับการย้อนอดีตของกาลิ่งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่พี่แกนั้นพีคสุดๆแล้วคือเป็นตัวเต็งเลยล่ะนะครับสำหรับผู้ชนะในศึกก็อตวัลเล่นะครับและพี่แกนั้นนะครับด้วยความบ้ากามของตัวเองแล้วกันเนาะก็คือนะครับหวังว่าให้แช็กกี้นั้นเนี่ยเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับผู้ชนะก็คือหวังเคลมเมียใหม่ในทันทีด้วยความต้มยำตำบอลของพี่แกนะครับเพราะว่ามีเมียเก่าอยู่แล้วไงคือมีเมียของตนเองอยู่แล้วนะครับและนะครับพี่แกนั้นก็มีลูกแฝดด้วยใช่ไหมแทนที่นะครับอ่ะโอเคจะมีเมียใหม่ผมไม่ว่านะเพราะว่านะครับด้วยบริบทของวันพีชเนี่ยด้วยความเป็นเผ่ามังกรฟ้าด้วยมันสามารถมีเมียได้หลายคนเอาจริงๆมันไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำที่พี่แกนั้นจะฆ่าเมียเก่านะครับเพื่อได้เมียใหม่แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความเลวๆนะครับจะเรียกว่าจังไรจังไรก็ได้ของทางด้านฟิกาแลงกาลิงพี่แกนั้นนะครับก็จัดการเลยสังหารเมียตนเองนะครับเพื่อต้องการในตัวของแช็กกี้ด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกหรือว่าเฮ้ยข้าเนี่ยเก่งที่สุดข้านั้นจะต้องเป็นผู้ชนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นะครับเราก็ได้เห็นเลยว่ากาลิงที่ว่าเจ๋งที่ว่าแน่นะครับของเราเผ่ามังกรฟ้าอ้าวในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นกระสอบทรายนี่หว่านะครับจากมังงะวันพีชในตอนล่าสุดที่เห็นว่าทางด้านกาลิงนั้นนะครับก็ทำทรงเลยนะครับไล่ล่าในตัวของร็อกนะครับโดยร็อกในตอนนั้นก็ได้แต่วิ่งหนีนะครับด้วยความที่ว่ามีฝูงปีศาจที่เป็นญาติตนเองนั้นไล่ล่าตนเองนะครับก็ไม่แปลกเนาะที่เขานั้นจะต้องหนีเพราะด้วยใจจริงแล้วนะครับร็อกนั้นก็คงไม่อยากจะทำญาติตนเองหรอกนะครับและนะครับก็มีเมียอีกที่ต้องอุ้มมาไว้นะครับพร้อมกับลูกของตนเองร็อกนั้นก็ทำได้แค่หนีเท่านั้นนะครับซึ่งทางด้านของกาลิงนะครับพี่แกเนี่ยโอ้ยทำเท่เลยไล่ล่าในตัวของร็อกนะครับแต่เมื่อนะครับมีการตกลงกันนะครับระหว่างร็อกและเอลิทว่าเออเดี๋ยวเอลิทนั้นเนี่ยขอหนีไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพาลูกหนีนะครับไปที่ลูลูเซียให้ร็อกนั้นสามารถสู้ได้เต็มที่เลยหลังจากนั้นนะครับก็ชัดเจนเลยว่านะครับทางด้านของกาลิงสภาพเนี่ยยับแม่ยับสุดๆเลยจริงๆมันยับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นฉากที่กาลิงไล่ล่าใช่ไหมและพี่แกนั้นเนี่ยก็มีรอยบาดแผลแบบหนักมากๆนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพละกันนะครับได้พลังบางส่วนเดานะว่าน่าจะได้พลังบางส่วนจากอิมมาจึงทำให้พี่แกนั้นนะครับมีความเป็นอมตะนะครับแต่นั่นแหละครับด้วยการโจมตีที่มันรุนแรงมากๆของร็อกซึ่งน่าจะเป็นการใช้ฮาคินี่แหละในการโจมตีทำให้การฟื้นฟูนะครับของกาลิงมันช้า มากๆนะครับทำให้พี่แกนั้นบาดเจ็บหนักสุดๆเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับคนเรานั้นมันจะเป็นกระสอบทรายมันก็ต้องเป็นกระสอบทรายเพราะว่านะครับเมื่อร็อกนั้นไร้พันธะไร้นะครับสภาวะต่างๆพี่แกนั้นก็พร้อมในการต่อสู้ทันทีเลยนะครับแล้วก็จัดการกาลิ่งไปด้วยหนึ่งกระบวนกลุ่มกาลิ่งของเรานั้นนะครับก็ลงไปเดวๆที่พื้นในทันทีนะครับด้วยความพ่ายแพ้อย่างยับแม่ยับซึ่งนั่นนะครับก็เลยเกิดเป็นวลีเด็ดเลยแหละว่านี่มันกระสอบทรายแห่งก็อตวัลเล่นี่ว่าสำหรับฟิกาแลงกาลิ่งนะครับแต่โอเคอันนี้เราพูดในแง่มุมถึงความพ่ายแพ้ของกาลิ่งแต่เรานั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกาลิ่งด้วยเช่นกันอย่าลืมว่านะครับจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ตอนนี้หรอกผมพูดหลายครั้งเลยว่าสเกลพลังของร็อกนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่มันโหดสัตว์รัสเซียที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เราเคยเห็นมาในวันพีชหมายถึงนะครับในฝั่งของโจรสลัดและการที่เราเห็นแบบจัดเต็มในการต่อสู้เพราะว่าร็อกนั้นนะครับเอาก่อนเหตุการณ์เลยถึงจะก็อตวัลเล่นะครับก่อนที่พี่แกจะ peak ที่สุดในตอนเนี้ยนับกลับไปนะครับก่อนก่อตั้งนะครับกลุ่มโจรสลัดร็อกอีกร็อกเนี่ยมันเก่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคนคนหนึ่งสามารถบุกเดี่ยวไปนะครับที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวก็ว่ายากแล้วนะครับสามารถทะลุทะลวงเข้าไปนะครับจนถึงห้องบุปผาของอิมได้นะครับซึ่งไม่เคยมีใครนั้นสามารถไปถึงจุดนั้นได้นะครับนี่ก็เป็นการบ่งบอกที่ชัดเจนเลยว่านะครับทางด้านของร็อกนั้นโคตรเก่งโคตรโหดนะครับโคตรปีศาจของแท้ในยุคสมัยนั้นนะครับและนะครับตอนออกมายังไม่พอนะครับสามารถบุกเดียวเข้าไปได้บุกเดียวออกมาได้อีกนะครับแล้วก็จัดการสังหารนะครับคนระดับพลเรือเอกไปหนึ่งกลุ่มนี่คือความแข็งแกร่งนะครับในระดับที่น่ากลัวอยู่แล้วของร็อกแต่นั่นก็ยังไม่ได้ช่วง peak ของร็อกหลังจากนั้นนะครับพี่แกเนี่ยก็ไปแข่งขันเดวี่แบ็กไฟใช่ไหมซึ่งนะครับโอเคมันไม่ได้เป็นการต่อสู้โดยตรงขนาดนั้นแต่การที่สามารถรวบรวมนะครับหนวดขาวชิกิหรือใครก็แล้วแต่เข้ามาในกลุ่มของตนเองได้นี่แหละคือความน่ากลัวความแข็งแกร่งของร็อกและก็ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตนเองขึ้นมาซึ่งนับได้ว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นน่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วันพีชเท่าที่เราเห็นมานะครับจริงๆผมยกให้แข็งแกร่งกว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อีกนะเพราะอย่าลืมว่ามันรวมตัวเก่งตัวเป้งจริงๆในยุคสมัยของร็อกนะครับเลยทำให้นะครับในช่วงที่ peak ที่สุดของร็อกในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่นะครับอย่าว่าแต่กาลิ่งเลยนะครับผมว่าการ์ปก็อาจจะสู้ไม่ไหวเลยด้วยซ้ำถึงความแข็งแกร่งนะครับระดับนี้ของร็อคดีซีเบคคือแม่งแกร่งระดับปีศาจของจริงเกินกว่าที่สามารถต้านทานได้จึงทำให้กาลิ่งในตอนนั้นนะครับที่พี่แกอาจจะเป็นช่วง peak ที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็คือต้องเก่งต้อง top อยู่แล้วล่ะในการเป็นภาคีอัศวินเทพนะครับซึ่งพี่แกก็พ่ายแพ้ต่อร็อกไปนะครับอย่างยับแม่ยับนะครับซึ่งไอเนี้ยผมว่าก็ make sense อยู่แล้วด้วยความสามารถด้วยความแข็งแกร่งนะครับของกาลิ่งนะครับซึ่งหากจะไปวัดจริงๆผมว่าควรเอาไปวัดกาลิ่งนะครับกับการต่อสู้นะครับกับพวกจักรพรรดิคนอื่นมากกว่านะครับเช่นอ่ะพวกหนวดขาวก็ได้ไคโดก็ได้บิ๊กมัมก็ได้น่าจะเป็นอะไรนะครับที่มันแฟร์มากกว่าในการต่อสู้นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วผมมาพูดแก้ตัวให้กาลิ่งแบบนี้เนี่ยเหมือนจะชอบตัวละครตัวนี้ใช่ไหมก็ไม่ได้ชอบนะด้วยความเร็วของพี่แกอ่ะแต่เราก็ต้องให้เหตุผลด้วยนะครับในการนำคลิปว่าอ่ะความแข็งแกร่งของกาลิ่งเออมันเก่งนั่นแหละแต่มันเพียงแค่ว่านะครับมาเจอตอชิ้นใหญ่อย่างร็อคดีซีเบกนั่นเองนะครับที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่สามารถต้านทานได้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้ชัดเจนเลยว่านะครับมันเป็นความน่ากลัวของร็อกนะครับที่แกร่งระดับนี้คิดดูแล้วกันว่าอิมนะครับที่อยู่ในระดับสูงสุดของโลกวันพีชในยุคปัจจุบันก็คือจริงๆทุกยุคเลยก็ว่าได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแข็งแกร่งระดับไหนกันนะครับคือร็อกที่แม่งแกร่งขนาดนี้สามารถจัดการกาลิ่งได้นะครับเพียงแค่ช่วงพริบตาลองดูว่านะครับหากไปเจอกับอิมนั้นจะเป็นอย่างไรต่อนะครับส่วนฟิกแรงกาลิ่งในปัจจุบันนี้หมายถึงเวอร์ชันแก่แล้วอาจให้ผมเดาเนี่ยมันก็ต้อง drop ลงนะด้านฝีมือนะครับด้วยความที่วันพีชนั้นยิ่งแก่ฝีมือยิ่ง drop นะครับแต่เนี่ยในตอนนี้ก็กลายเป็นห้าผู้เฒ่าแล้วก็ไม่รู้ว่านะครับพอเป็นห้าผู้เฒ่าปั๊บเนี่ยได้พลังความสามารถของอิมมาทางด้านของกาลิ่งนั้นนะครับจะกลับมาแกร่งนะครับเหมือนเดิมหรือเปล่า feel แบบว่าก็ด้วยความที่อิมนั้นเนี่ยเป็นคนที่มันเทพอยู่แล้วใช่ไหมบางทีแล้วอาจจะสามารถเพิ่มพลังให้กับบุคคลคนนั้นก็ได้นะครับให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจากที่แก่อาจจะมีความสามารถพละกำลังนะครับที่คล้ายกับตอนหนุ่มก็เป็นไปได้นะครับก็นับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ยังมีความแข็งแกร่งระดับ tier สูงอยู่แหละในวันพีชนะครับเพียงแค่ว่าไปเจอตอเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับอย่างร็อคดีซีเบ็กเท่านั้นเองซึ่งถ้าเราไปดูในอนาคตนะครับกับเหตุการณ์ร็อคดีซีเบ็กสู้กับอิมและเราก็จะได้รู้ชัดเจนเลยว่าความแข็งแกร่งของร็อกนั้นมันระดับปีศาจมากแค่ไหนปีศาจถึงขนาดที่ว่านะครับกาลิ่งนั้นไม่สามารถต่อกรได้เลยนะครับแต่ก็เป็นความสะใจอย่างหนึ่งละกันของแฟนวันพีชนะครับที่ได้เห็นนะครับบุรุษคนนี้นะครับที่มั่นหน้ามั่นโหนกตัวเองเหลือเกินสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปสำหรับฟีกแรงกาลิ่งนะครับก็ต้องดูในอนาคตที่ผมพูดแล้วว่าด้วยปัจจุบันนี้ประสบการณ์ต่างๆความสามารถต่างๆนั้นอาจจะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับสำหรับกาลิ่งและทุกคนคิดเห็นบ้างครับคิดว่ากาลิ่งนั้นแม่งโคตรกระจอกเลยหรือนะครับไปเจอตอชิ้นใหญ่อย่างร็อกนะครับอย่างที่ผมได้พูดก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและหวังว่าในอนาคตนั้นพี่กาลิ่งของเรานะครับเรียกว่าปู่กาลิ่งแล้วกันนะว่าจะมีบทบาทละกันนะครับให้พวกเราได้เห็นมากกว่านี้นะครับก็ยังเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่คาดหวังแล้วกันนะว่าจะมีฝีมือความสามารถคือผมนั้นเนี่ยโอเคอาจจะเชียร์ฝั่งพระเอกก็จริงนะแต่ก็หวังว่าไอ้ฝั่งตัวร้ายแม่งเก่งด้วยไม่อย่างนั้นนะครับมันไม่สนุกหรอกนะครับที่จะเก่งอยู่ฝั่งเดียวนะครับจะให้เก่งแค่อิมคนเดียวก็ใช่เรื่องใช่ไหมเพราะในตอนนี้นะครับพวกเก่งๆอาจจะมีพวกพลเรือเอกจอมพลเรือเนี่ยผมว่ามันก็ถูก drop skill ลงไปเยอะเมื่อมีพวกเหล่าห้าผู้เฒ่าแล้วนะครับและนี่ต้องดูว่าห้าผู้เฒ่าในฐานะกาลิ่งนะครับจะแกร่งระดับไหนกันในอนาคตที่เราจะได้เห็นอ่าทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ